ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ช่อง salmon-zaa Channel ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็กลับมาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ระหว่างที่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็มีผู้กดติดตามมาแล้วก็ประมาณ720กว่าคนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องเรานะครับเราก็จะทำรูปแบบสาระสุขภาพนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่เราจะมีโอกาสทำนะครับก็วันนี้เราจะนำเสนอสาระเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการอ่านผลตรวจปัสสาวะด้วยตนเองนะครับ ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือตัวอย่างผลตรวจปัสสาวะที่ได้จากสถานพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านกันทีละหมวดนะครับหมวดแรกเนี่ยผมจะขอเริ่มด้านกายภาพของปัสสาวะนะครับก็จะมีเรื่องสีของปัสสาวะซึ่งปกติคนเราเนี่ยสีของปัสสาวะจะควรมาทางโทนสีเหลืองๆนะครับ หรือไม่มีสีเลยกรณีที่ท่านดื่มน้ำมากๆก็จะปัสสาวะท่านจะใสไม่มีสีเลยนะครับแล้วก็ ด้านกายภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือ transparency หรือ appearance นะครับจะบอกถึงความขุ่นใสของปัสสาวะนะครับเราจะเริ่มอ่านกัน2ตัวนี้ก่อนนะครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่สีของปัสสาวะก่อนนะครับ ครับโดยปกติแล้วเนี่ยปัสสาวะของคนเราเนี่ยจะออกโทนสีเหลือง ดังที่ท่านเห็นในภาพนี้นะฮะสำหรับท่านที่ เป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเป็นประจำดื่มน้ำมากๆต่อวันในปริมาณมากนะครับ สีของปัสสาวะเนี่ยจะจางนิดนึงนะครับจะเป็นเหลืองอ่อนๆหรือไม่มีสีเลยนะฮะจะเป็นโทนด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าดื่มน้ำปานกลางก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าปัสสาวะสีเหลืองเข้มมากๆแสดงว่าท่านเป็นคนดื่มน้ำน้อยนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับท่านที่มีกระดาษผลตรวจปัสสาวะจากสถานพยาบาลของท่านอยู่ในมือแล้วนะครับท่านเอานำออกมาเปรียบเทียบ พร้อมดูพร้อมไปกับคลิปเลยนะฮะเปรียบเทียบกันจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับผม ภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็เป็นภาพสีต่างๆของปัสสาวะซึ่งผมค้นมาได้จากรูปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าปัสสาวะของคนเราเนี่ยปกติต้องไปทางโทนสีเหลืองนะครับ บางท่านที่เป็น ผู้ที่ดื่มน้ำในปริมาณมากต่อวันเนี่ยอาจจะไม่มีสีเลยนะครับปัสสาวะของท่านอาจจะใสไม่มีสีเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่า สีแต่ละสีเนี่ยบอกถึงความผิดปกติ เกี่ยวกับสุขภาพของท่านยังไงบ้างนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ดื่มน้ำน้อยนะครับ ปัสสาวะของท่านเนี่ยจะออกแนวสีเหลืองแก่หน่อยนะครับหรือเหมือนน้ำชาแก่ๆนะครับ ถ้าดื่มน้ำมากนะครับ หรือถ้าปัสสาวะท่านปกติเนี่ยจะออกแนวสีเหลืองอ่อนนะครับ แต่ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับ หรือเป็นโรคดีซ่านหรือมีปัญหาเกี่ยวกับท่อน้ำดีเนี่ย ปัสสาวะของท่านนะครับจะมีสีเหลืองปนน้ำตาลนะครับหรืออาจจะมีสีเหลืองปนเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับ ก็อาจจะบ่งบอกว่าตับของท่านมีปัญหานะครับ ต่อมาครับถ้าปัสสาวะของท่านออกสีเหลืองปนแดงหรือเป็นอัมพันแดงนะครับแสดงว่าปัสสาวะของท่านเนี่ยอาจจะมีเม็ดเลือดแดงปนมากับปัสสาวะนะครับ กรณีท่านเป็นโรคเกาต์นะครับเวลาท่านตรวจปัสสาวะนะครับปัสสาวะของท่านก็จะพบว่ามีตะกอนสีชมพูออกมาพร้อมกับปัสสาวะนะครับผม ถ้าเป็นกรณีสีขาวขุ่นล่ะนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าทางเดินปัสสาวะของท่านอักเสบนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือไตเริ่มเสื่อมนะครับก็จะมีไข่ขาวหรือโปรตีนที่เรียกว่าแอลบูมินเนี่ยปนออกมากับปัสสาวะนะครับผม ภาพถัดลงมานะครับถ้ากรณีที่ท่านตรวจปัสสาวะแล้วมีน้ำตาลปนออกมาด้วยแสดงว่า ท่านเป็นโรคเบาหวานนะครับ แต่ถ้าเป็นสี ปัสสาวะตรวจออกมาเป็นสีน้ำล้างเนื้อเนี่ย ท่านอาจจะเป็นนิ่วก็ได้นะครับเพราะว่ามีเลือดปนมานิดนึงทำให้ปัสสาวะของท่านเนี่ยมีลักษณะเป็นสีเหมือนน้ำล้างเนื้อนะครับหรือว่าท่านอาจจะมีแผลในทางเดินปัสสาวะก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีไตอักเสบเป็นนิ่วหรือเป็นมะเร็ง ที่ไตนะครับปัสสาวะของท่าน ก็จะเป็นลักษณะเป็นเลือดปนออกมาเลยนะครับเป็นสีแดงสดอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีสีดำล่ะนะครับ ก็เกิดจากการที่เม็ดเลือดแดงของท่านเนี่ยมีการแตกนะครับ เม็ดเลือดแดงแตกอาจจะเกิดจากกรณีที่เป็นโรคมาลาเรียหรือมีอาการแพ้ยาเช่นกลุ่มซัลฟาเป็นต้นนะครับ การที่เม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการออกซิไดซ์ในร่างกายทำให้ปัสสาวะที่ออกมาเป็นสีดำนะครับผม อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับกรณีที่ สีของปัสสาวะที่ตรวจออกมาเนี่ยเป็นสีอื่นนอกจากโทนสีเหลืองเนี่ยบ่งบอกถึงความผิดปกติอะไรได้บ้างนะครับผม แล้วก็กลับมาที่ กระดาษตัวอย่างผลตรวจปัสสาวะนะครับกายภาพด้านต่อไปก็จะเป็น ความใสความขุ่นของปัสสาวะนะครับปัสสาวะปกติเนี่ยควรจะเป็นปัสสาวะที่มีลักษณะใสนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี ปัสสาวะที่มีลักษณะขุ่นเนี่ยนะครับก็อาจจะบ่งบอกถึงความผิดปกติยกตัวอย่างเช่นมีนิ่วในไตนะครับก็ทำให้มีตะกอนนิ่วปนออกมากับปัสสาวะก็เลยทำให้ปัสสาวะเนี่ยดูขุ่นแล้วก็มีตะกอนออกมานะครับผม ต่อไปนะครับการอ่านผลมาหมวดทางด้านเคมีมั่งนะครับ ทางด้านเคมีมีอะไรมั่งนะครับเริ่มจากบรรทัดที่3นะครับ Specific Gravity หมายถึงว่าเป็นค่าความถ่วงจำเพาะของปัสสาวะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าความถ่วงจำเพาะของปัสสาวะเนี่ยจะอยู่ในช่วง 1.003 ถึง 1.030 นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ค่าความถ่วงจำเพาะของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงที่ต่ำกว่าปกติต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินะครับหมายความว่า ท่านอาจจะเป็นโรคไตอักเสบหรือเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับผมแต่กรณีที่ค่าความถ่วงจำเพาะของท่านเนี่ยสูง อยู่ในเกณฑ์อยู่ในค่าที่สูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับ สูงกว่า 1.030 เนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงว่าท่านเนี่ยมีการ ในแต่ละวันเนี่ยท่านดื่มน้ำในปริมาณที่น้อยมากนะครับ หรือมีภาวะที่เกิดการสูญเสียน้ำเช่น ภาวะท้องร่วงท้องเสียอย่างรุนแรงนะครับผม บรรทัด ค่าปัสสาวะต่อไปในหมวดด้านเคมีนะครับ ก็คือค่า pH นะครับ ปกติเนี่ยปัสสาวะของคนเรานะครับ จะมี pH อยู่ในช่วง 4.6 ถึง 8 นะครับ กรณีที่ pH ของท่านเนี่ยต่ำกว่า 4.6 แสดงว่าปัสสาวะของท่านเนี่ยค่อนไปทางความเป็นกรดมากเลยนะครับ กรณีที่ปัสสาวะของท่านมีค่าความเป็นกรดมากเนี่ยเกิดจากกรณีไหนได้บ้างครับ กรณีที่ท่านเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากต่อวันนะครับ ปริมาณมากเลยทำให้ปัสสาวะเนี่ยเป็นกรดนะครับ กรณีอื่นที่ทำให้ปัสสาวะเป็นกรดได้อีกก็จะเป็นกรณีที่ท่านเป็นโรคเบาหวานนะฮะแล้วก็อยู่ในระยะที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดไม่อยู่นะครับ ปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงก็ส่งผลให้ ปัสสาวะของท่านเนี่ยมีค่า pH ความเป็นกรดสูงด้วยนะครับ หรือกรณีที่ท่านเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ อย่างรุนแรงนะครับทำให้หายใจไม่สะดวกเนี่ยก็ทำให้เกิดการคั่งของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดนะครับ การที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คั่งอยู่ในเลือดมากๆนะครับ ก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยปัสสาวะออกมา มีคุณสมบัติเป็นกรดสูงได้เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับ ถ้า pH ของท่านเนี่ยสูงกว่าปกติสูงกว่า 8 เนี่ยแสดงว่าปัสสาวะของท่านเนี่ยค่อนไปทางด่างมากนะครับ ค่าปัสสาวะที่มีความเป็นด่างมากเนี่ยเกิดจากกรณีไหนได้บ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ รับประทานอาหารประเภทมังสวิรัติเป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้ pH ปัสสาวะของท่านเนี่ยค่อนไปทางด่างได้นะครับ หรืออาจจะเกิดจากท่านเนี่ยเป็นโรคไตเรื้อรังหรือท่อปัสสาวะอักเสบก็จะทำให้ pH เป็นด่างได้เช่นกันครับผม หมวดเคมีต่อไปนะครับขออธิบายรวบเลยนะครับ ลิวโคไซต์เม็ดเลือดขาวนะครับ โปรตีนแอลบูมิน กลูโคสก็คือน้ำตาลนะครับ สารคีโตน ไนไตรท์นะครับ สารยูโรบิลิโลเจนนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ สารพวกนี้นะครับ ถ้าท่านมีสุขภาพที่ปกตินะครับ สารพวกนี้ไม่ควรพบในปัสสาวะเลยนะครับ ก็คือค่าต้องออกมาเป็น negative นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าตัวนี้ออกมาเป็น positive แสดงว่า มีการพบปนอยู่ในปัสสาวะนะครับ การที่ พบ เม็ดเลือดขาวปนอยู่ในปัสสาวะหมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าการที่พบเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะเนี่ยอาจจะเกิดจาก ทางเดินปัสสาวะของท่านนะครับ ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อบางอย่างนะครับ การติดเชื้อเนี่ยท่านก็ต้อง ตรวจยืนยันอย่างอื่นอีกนะครับ เช่นนำ ปัสสาวะเนี่ยไปเพาะหาเชื้อดูนะครับ ถ้าปัสสาวะของท่านพบสารที่เป็นโปรตีนแอลบูมินแสดงว่า โปรตีนรั่วออกมากับปัสสาวะหมายความว่าไตของท่านเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ จึงมี โปรตีนเนี่ยรั่วออกมากับปัสสาวะ ซึ่งความเสื่อมของท่านเนี่ยอยู่ที่ระยะไหนให้ไปดูค่า eGFR ประกอบนะครับถ้าค่า eGFR ของท่านยิ่งต่ำนะครับระยะไตของท่านก็ จะอยู่ระยะท้ายๆนะครับ ตามค่าของ eGFR ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีค่า eGFR ต่ำกว่า30โทษทีฮะต่ำกว่า15นะฮะท่านที่มีค่า eGFR ต่ำกว่า15เนี่ย ท่านก็ต้องอยู่ในภาวะที่ฟอกไตแล้วนะครับผม ต่อไปครับถ้าท่านตรวจปัสสาวะแล้วเจอน้ำตาลปนมากับปัสสาวะแสดงว่าท่านเนี่ย เริ่มที่จะเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับก็ให้ไปตรวจเลือด ตรวจหาค่าระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อยืนยันนะครับว่าท่านเป็นโรคเบาหวานหรือไม่นะครับโดยการอดอาหารล่วงหน้าไป8ชั่วโมงนะครับแล้วก็เจาะหาน้ำตาลในเลือดก็คือ fasting blood sugar นะครับ ต่อไปครับค่าคีโตนกรณีที่ท่านพบ สารคีโตนปนออกมากับปัสสาวะเนี่ยพบได้ในกรณีที่ท่านเป็นโรคเบาหวานชนิดที่1นะครับก็คือเกิดจาก กรดคีโตนในเลือดสูงนะครับก็คือคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่1เนี่ยไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ทำให้น้ำตาลเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสารคีโตนแล้วก็มีคีโตนคั่งอยู่ในเลือดนะครับแล้วก็มีโอกาสปัสสาวะ ปนสารคีโตนออกมาแล้วก็ตรวจพบคีโตนในปัสสาวะนะครับ ครับต่อไปครับสารไนไตรท์เนี่ยถ้าตรวจพบในปัสสาวะหมายความว่า ท่านนั้นอาจจะเกิด การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ แต่การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องตรวจพบสารไนไตรท์เสมอไปนะฮะให้ท่านตรวจวิธีอื่นเพื่อยืนยันอีกนะครับโดยเฉพาะการเพาะเชื้อนะครับ นำปัสสาวะไปเพาะเชื้อเพื่อหาเชื้อนะครับผม ต่อไปครับ สารยูโรบิลิโนเจนนะครับการที่ตรวจสาร พบ ในปัสสาวะคือยูโรบิลิโนเจนในปัสสาวะเนี่ยมันบอกถึงอะไรได้มั่งนะครับบอกได้ถึงว่าท่านอาจจะมีภาวะตับแข็งนะครับหรือเกิดจากการที่ท่าน เป็นโรคไวรัสตับอักเสบนะครับ หรืออาจเกิดจากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกนะครับผมก็ พวกนี้ก็อยากให้ตรวจยืนยันด้วยวิธีอื่นอีกทีหนึ่งนะฮะว่าท่านเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับการที่มียูโรบิลิโนเจนเนี่ยปนมากับปัสสาวะนะครับ ต่อไปการตรวจวิเคราะห์ทางด้านเคมีในปัสสาวะอีกค่าหนึ่งนะครับก็คือสารบิลิรูบินนะครับ บิลิรูบินเนี่ยเป็นสารที่สร้างมาจากตับนะครับซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจาก ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดนะครับแล้วขับออกมาเป็นส่วนหนึ่งของน้ำดีนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับบิลิรูบินเนี่ยไม่ควรพบปนเปื้อนมากับปัสสาวะนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่บิลิรูบินเนี่ย ตรวจพบมาว่าปนเปื้อนออกมากับปัสสาวะเนี่ยก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าภาวะ ท่านอาจจะมีภาวะตับอักเสบนะครับหรือมีภาวะอุดกั้นของทางเดินน้ำดีนะครับ หมวดต่อไปนะครับเป็นการตรวจวิเคราะห์ผ่านทางกล้องจุลทรรศน์ก็จะมีพวก เม็ดเลือดแดงนะครับ RBC ก็ Red Blood Cell เม็ดเลือดแดงนะครับ WBC นะครับ White Blood Cell เม็ดเลือดขาวนะครับ Squamous Epithelium Cell นะครับพวกสารเมือกต่างๆพวกแบคทีเรียนะครับ สารพวกนี้นะครับ ถ้าพบในปัสสาวะจะแปลผลยังไงได้บ้างนะครับถ้าพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะครับก็ไม่ควร เกิน2เซลล์ต่อการส่องกล้องจุลทรรศน์ตรวจ1ครั้งนะครับ แต่ถ้าตรวจพบเม็ดเลือดแดง3เซลล์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตรวจซ้ำกันอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะฮะมันบ่งบอกว่า ท่านเนี่ยอาจจะมีภาวะ ที่ผิดปกติที่ไตนะครับความผิดปกติของหน่วยไตต่างๆนะครับก็ต้องตรวจยืนยันผลด้วยวิธีอื่นอีกทีหนึ่งนะครับว่าไตของท่านเนี่ยผิดปกติอย่างไรนะครับ แล้วก็ white blood cell นะครับถ้า มีการส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วพบ เม็ดเลือดขาวนะครับเม็ดเลือดขาวในปัสสาวะเนี่ย เกิน5เซลล์นะครับ มันจะบ่งบอกถึง บ่งบอกว่าทางเดินปัสสาวะของท่านเนี่ย มีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับหรืออาจจะมีการ อักเสบของกรวยไตนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะฮะ ความผิดปกติเนี่ยให้ตรวจยืนยันด้วยวิธีอื่นอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาถึง squamous epithelium cell นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ squamous epithelium cell หรือเยื่อบุเซลล์เนี่ยก็สามารถพบปนเปื้อนออกมาในปัสสาวะได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องปริมาณไม่มากนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย การส่องกล้องจุลทรรศน์1ครั้งเนี่ยพบเซลล์ของเยื่อบุเซลล์มากกว่า 15-20 เซลล์ต่อการส่องกล้องจุลทรรศน์1ครั้งเนี่ยแสดงว่าตัวอย่างปัสสาวะที่ท่านเก็บมาไม่บริสุทธิ์พอที่จะนำมาตรวจนะครับ ก็คือมีการปนเปื้อนมากทำให้การตรวจเนี่ยคลาดเคลื่อนได้นะครับแพทย์ก็อาจจะสั่งให้ท่านไปเก็บตัวอย่างปัสสาวะมาตรวจใหม่นะครับก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับก็ต้องอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับต่อไปครับ สารมิวคัสนะครับก็คือเมือกนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวอย่างปัสสาวะที่ปกติก็พบเมือกได้เล็กน้อยนะครับใช้คำว่าเล็กน้อยแต่ถ้าในกรณีที่พบในปริมาณมากกว่าปกตินะครับ ก็อาจจะมีการอักเสบหรือการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะก็เป็นได้นะครับ ความผิดปกติก็อย่างที่ยืนยันนะฮะ อย่างที่ได้เรียนย้ำว่าให้ตรวจด้วยวิธีอื่นเพื่อยืนยันผลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงแบคทีเรียนะครับ ถ้ามีการส่องกล้องเจอเชื้อแบคทีเรียในปัสสาวะแน่นอนครับว่าท่านติดเชื้อแบคทีเรียในทางเดินปัสสาวะนะครับต้องนำน้ำปัสสาวะนะไปเพาะเชื้อเพื่อหาชนิดของแบคทีเรียนะครับว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดไหน นะครับแพทย์จะได้ สั่งยาฆ่าเชื้อให้ได้ตรงกับ ชนิดของเชื้อแบคทีเรียที่ท่านติดเชื้ออยู่นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาของการแปลผลด้วยตนเองสำหรับผลตรวจปัสสาวะนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีข้อคำถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือเรื่องผลเลือดที่ท่าน ได้ผลมาจากสถานพยาบาลของท่านนะครับก็สามารถ พิมพ์มาถามหรือ ใส่มาในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้นะครับแล้วผมจะเข้ามาตอบนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง salmon-zaa Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ